บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจาก 12 ภาพถ่าย จากโครงการประกวดภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน ประจำปี 2554 เมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดงานแถลงข่าว ผลการคัดเลือก 12 ภาพถ่าย ที่ผ่านเข้ารอบการประกวดภาพถ่ายทั่วประเทศ ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 25 ภายใต้ชื่อ โครงการภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน ประจำปี 2554 ภายใต้แนวคิด เพื่อประโยชน์สุข
การที่พระองค์ท่านทรงปกครองประเทศไทยเราเนี่ยมาด้วยระยะเวลาอันยาวนานเนี่ยทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะมุมมองของแต่ละคนเนี่ยตีความโจทย์นี้อย่างไร
บางภาพเนี่ยดูภาพแล้วมันไม่เกี่ยวกับหัวข้อเลย แต่ต้องไปอ่านคำอธิบายภาพของคนถ่ายอะไรเงี้ย
โดยโครงการในปีนี้ได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจทั่วประเทศ ส่งภาพถ่ายเข้าร่วมประกวดตั้งแต่วันที่ 18 มกราคม ถึง 31 มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อชิง 6 ถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ เนื่องในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ
รูปที่เราดูแล้วสงสัยแล้วมีปัญหาเนี่ยคณะกรรมการก็ได้ปรึกษาดูความละเอียดว่าความเป็นไปยากง่ายแค่ไหนแต่แล้วก็ถึงตอนท้ายก็เป็นการให้คะแนน
อย่างน้อยๆนะเขาก็จะได้แนวคิดถ้าคนที่ยังไม่ได้ส่งนะฮะโอ้รูปนี้ได้ที่หนึ่งในหลวงท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าที่เลือกด้วยพระองค์เองได้ถ้วยรางวัลถ้วยพระราชทานซึ่งถือว่าสุดยอดแล้ว
ไทยเบฟขอบันทึก 12 ภาพถ่ายจากโครงการประกวดภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน ประจำปี 2554 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน